มันห้าร้อยจัดอย่างเงี้ยห้าร้อยช่อเงี้ยผมขายได้ไปหกแสนนะ
น่ กี่ต้นนะ
ห้าห้าร้อยช่อเงี้ย
ห้าร้อยช่อหกแสน
ครับ
ต้นหนึ่งสิบห้าร้อยก็คือร้อยร้อยต้นนั่นแหละ ประมาณร้อยต้นใช่ป่ะ
แปดสิบต้นครับตัวคุณยา
แปดสิบต้นหกแสนเนี่ยอินทผลัมเนี่ย นี่กินมันมีวิธีกินใช่ไหม
ครับครับ
ใช่
นี่นะถ้า มันเป็นเป็นลูกยาวๆเหมือนเหมือนคล้ายๆไข่เนี่ยคล้ายๆไข่เนี่ยนะถ้ากัด
กัดขวางพวกมันจะฝาด
กัด ถ้าถ้ากัดกัดกลางๆกัดตรงๆเนี่ยนะ
ครับ
อืมฝาด
ครับลองลองกัด
ใช่
ใช่ไหม
ถ้ากัดตาม
ฝาดมันจะฝาดฝาดอมหวานอมอมหวานอะ
ใช่
หวานฝาด ฝาดชัดเจนเลยอะ แต่
ครับ
ต้องกัดตามยาว
แต่แต่ถ้ากัดนะเขาให้กัดยังไงนะให้กัดแบบ
กัดยาวยาวตามลูกไม่เอา
กัดตามยาวนะแต่ผมลองกินดู ไม่มีฝาดเลย
มันจะเปลี่ยนเลยแหละ
แต่ไม่ฝาดเลยแค่แค่นี้เองนะ
แค่แค่นี้
อืม
แค่การแค่การกิน
เนี่ยกินอินทผลัมเนี่ยมีวิธีการกินนะครับเนี่ย
รสชาติ มันกินไม่ถูกฝาดเลย
ต้องกัดตามยาวอะครับตามยาวตามยาวของเม็ดอะ เนี่ยวิธีการกินอินทผลัม
บางคนเขาไม่รู้เขาก็จะกัดแบบ
กัดยังไงปุ๊บเลยเนี่ย
บางคนไม่รู้อะ
ประสานใช่
ตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมมากัดเลยก็คือธรรมชาติของคนอะ ผลไม้อะเขาก็จะกัดตรงๆใช่ป่ะ
ครับ
กัดตามยาวไอ้นั่นอะ แต่เนี้ย อันนี้กัดอันก่อนไว้ไงแต่มัน ฝาดเลยลองลองดูใหม่ ฝาดชัดเจนเลยอ่ะ ใช่ไหม ฝาดชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้ากัดตามขวางอ่ะ ไม่มีฝาดเลย หวานอย่างเดียวหวานกรอบ เนี่ยแหละครับ ไล่สายลุงนะครับที่นี่ก็ ที่อำเภอบึงสามพัน บึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เสาปูนกองมาดู
หลังเสากองเต็ม
สวนสวนอินทผลัมจะอยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ
เสาปูน
แต่คงไม่ได้เห็นลูกแล้วตอนนี้เขาห่อกระดาษไว้
อ่าหกหมื่นกว่า
นะครับ
กองไว้หลังกระท่อมนู่นน่ะเสาปูนเต็มเลย
กองอยู่ข้างหลังอ่ะข้างหลังห้องเต็มเลยเสาปูน
เนี่ยผมกินพวงนี้เดี๋ยวผมเหมาพวงนี้แหละ โลเท่าไหร่ครับ โลเท่าไหร่
ตอนนี้นะตอนนี้ขายปีนี้ขายสองร้อยเอ้ยขายร้อยห้าสิบ
ขายร้อยห้าสิบ
ครับปีนี้
โควิดมันเยอะก็เลยขายถูกลงมา
ก็ขายลดลงมา
ขายคือโลโลนึงเนี่ย โลนึงมาทั้งก้านเลยนะ
ครับ แค่ก้านตัดก้าน
ปีที่แล้วจองเลยไม่พอให้เขา
ไม่ คือไม่ไม่ได้เด็ดลูกแบบนี้ใช่ไหมโลนึง
แล้วปีเนี้ยเขาก็จองไว้แต่ตอนนี้มันส่ง
ไม่ไม่ใช่ครับ
โลนึงเป็นก้านแบบนี้เลย
ไม่ได้
ครับ
ส่งไม่ได้
รวมไปนี่ด้วยป่ะ
ไม่ไม่รวมครับ
แต่
ฮะ
จองเป็นตันๆเอาไป
ถ้ารวมก็ตัดให้ตัดหักให้
อ๋อ
แต่มันส่งไม่ได้
หักให้
<laughs> ถามแบบงกๆอ่ะนะครับ
ถ้ารวมถ้ารวมเนื้อก็หักให้ได้อยู่
ปีที่แล้วก็เขียนชื่อติดไว้เลยว่า
อย่าลืมนะครับอินทผลัมนะครับ
ซื้อมา
ถ้าเวลาจะกินให้หวานไม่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 มีฝาดเลยนะ ต้องกัดตามขวางตามแนวยาว ถ้าเราไปกัดตรงๆนี้ฝาด ต้องอย่างเงี้ย
มือตายเป็นไรมือตาย
ตามยาว นะครับ
กัดตามยาว
ไม่มีฝาดแม้แต่นิดเดียว แต่ แต่ถ้าเรากัดตรงตรงกลางแบบกัดกัดตรงๆอ่ะ ฝาดทันทีเลยครับ ทำไมเป็นอย่างนี้พี่
ไม่รู้เหมือนกันผมก็มันก็เขาบอกว่ากิน
อืม
เขาเขาบอกมาอีกทีนึงนี่ตอนเราไปซื้อใช่เขาบอกว่าอย่าไปกัดอย่างนั้นนะต้องกัดตามตามลูกยาวๆอย่างนี้
ให้ถูกถ้ากินถ้าถ้ากินไม่ ถ้ากินไม่เป็นมันฝาด
นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูส่วนข้างใน
ตามเม็ดกัดตามเม็ดเลย
นะครับ เราเริ่มลงก้าเนี่ย กี่กี่ปีเก็บผลผลิตได้พี่
สามปีครับประมาณสามปี
สามปีนะ
นี่สองปีกว่าๆถ้ามันสมบูรณ์ดีก็ออกไวอยู่
อันนี้กี่ปีแล้วครับในไร่เนี่ย
นี่ปีที่หกครับ
ปีที่หกนะ
ปีที่หกย่างย่างปีที่หก
โอ้ คือคือแบบแบบเต็มที่เลยกี่กี่ปีเนี่ยหมายถึงว่าผลผลิตแบบสุด
ประมาณห้าปี
ห้าปีนะ
ห้าปีปีที่หกนี่ก็เต็มที่แล้ว
สามปีก็เริ่ม
ครับเริ่มมี
เริ่มพอพอได้กินแล้ว
ได้ได้แล้วครับ
นี่นะครับ เราก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ เจ้าของสวนอินทผลัม มีกี่ต้นครับคุณพี่ครับ
ร้อยต้นครับ
ร้อยต้นนะ
ครับ
ปีละครั้งหรือเปล่าเก็บผลผลิต
ปีปีละครั้งครับ
มันคล้ายๆต้นปาล์มเลยเนี่ย
ครับปีละครั้งออกปีละครั้ง
มันจะออกเป็นเดือนไหมมีเดือนของมันไหมครับ
มีครับ ไอ้กุมภาครับบอกเนี่ยออกกุมภาแล้วเก็บผลผลิตก็กรกฎาสิงหาเนี่ยครับ
อ๋อ มันปลูกได้ทุกพื้นที่ไหมภาคเหนือตะวันออก
ได้ครับได้หมดครับ
ได้หมดนะครับ
ได้หมด
ต้นทุนสูงไหมการปลูกปุ๋ยเปยอะไรพวกนี้กว่า
ก็ปุ๋ยก็ไม่เท่าไหร่ครับมีลงต้นปรุงต้นพันธุ์นะเยอะแค่เยอะหน่อย
ต้นพันธุ์แพงไหมพันธุ์
ครับต้นพันธุ์ผมซื้อลงต้นละสามพัน ลงใหม่ห้าสิบต้น
อ๋อ
นู่นนะครับ จ้างเขา
ต้นพันธุ์สามพัน
ต้นละสามพัน
ต้นหนึ่งมีอายุกี่ปี
ต้นห้าสิบหกสิบปีครับ
โอ้ยลูกหลานเลยนะ
ครับ
นี่นะครับทำไมต้องห่อ
ห่อกันอันนี้กระดาษที่ห่อกันฝนครับกันน้ำ
ไม่งั้นมันเป็นลาปะ
กัน ใส่ครับ ครับมันจะมันลูกมันจะแตก
อ๋อ
แต่ข้างในก็ต้องห่อกันแมลงอีกพัน เพราะเราไม่ได้ฉีดสารเคมี
อืม โอ้ต้องห่ออย่างนี้เลยนะ
ครับตัวหอย
ห่อตั้งแต่ตอนไหนครับพี่
ตั้งแต่ตอน แรกเลยครับ
ตั้งแต่ตอนที่ลูกอ่อนๆเลยใช่ไหม
ครับลูกอ่อนเลย ตั้งแต่
กันแมลงด้วยนะ
ครับการแมลงด้วย
นี่เราก็ต้องสั่งเข้ามาสิ
นี่ก็ต้องสั่งเข้ามาครับผ้าผ้าสามัญบอล
อืม ระหว่างกินกับต้นกับกินกับที่นู่นเหมือนกันไหม กับกับที่
มันต้องก็เหมือนเหมือนกับถ้าทำมันสุก
อ๋อ
แต่นี่ยังมันยังเขียวอยู่
อ๋อยังเขียวอยู่นะยังไม่สุก
ครับยังเขียวอยู่
ทุกวันนี้ไม่เป็นสิบโลเลยหรือ
มันอยู่ประมาณแปดโลเก้าโล
เกือบเลยเห็นไหม
นะครับ นี่อินทผลัม เหมือนต้นปาล์มอ่ะ ก็ยังไม่สุกเหมือนกันยังมีเขียวๆอีกกี่วันครับเนี่ย
อย่างยังเขียวอยู่ อันนี้ก็ประมาณ วันที่ยี่สิบอะครับ
อ๋อเราเขียนวันที่ลงไว้แล้วกี่
ที่ ครับ
กี่วันครับถึงจะได้เป็นแบบเนี้ย ออกช่อออก
ตั้งแต่ผสมเกสรก็ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือนเราต้องใส่ปุ๋ยอะไรไหม
ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
คืออยู่นิ่งๆเลยใช่ไหม
ครับอยู่นี้
แค่แค่เรามาห่อไม่ให้แมลงตอมไม่ให้อะไรพวกนี้
ครับ ครับให้น้ำให้น้ำให้น้ำ
กันฝน
โดยมากจะไม่ขาดขาดน้ำ
มันมันก็มีนะบางลูกที่มันโดนฝนโดนอะไรพวกนี้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
อันนี้มันจะเริ่มมันจะเหี่ยวตอนน้ำเลี้ยงมันมา
ไหนไหนลองดูดิ
มันจะมันจะหวานหรือเปล่า
ลองดูเหี่ยวๆ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ไม่น่าหวานหรอกเพราะว่ามันมัน มันจะร่วง
เดี๋ยวลองลองลองดูนะครับอันนี้เหี่ยวๆลองดูที่ว่าที่ว่าอันนี้เราก็ต้องเด็ดทิ้งเวลาขายใช่ไหม
ครับเด็ดทิ้งหมดครับ
อ่าจะลองดูที่เขาจะเด็ดทิ้งอ่ะ
โอ้จะแตกเหรอ
กับ
เนี่ยมันช้ำเอง
อันนี้คือไม่สมบูรณ์นะครับ จะลองกินดูนะครับว่ามันมีรสชาติแบบไหน
ไปโดนอะไรนะหรือมันแตกมันเอง
น่าจะแตกเองครับเนี่ยมันจะแตกมันจะเหี่ยว เดี๋ยวก็จะร่วงเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวเขาร่วงเอง
อืม
ร่วงเวลานั้นเราก็ต้องแก้ผ้าให้มันร่วงมาได้
ไม่อร่อย
ครับไม่อร่อยครับ
ไม่อร่อย มันเหมือนพุทราจีนเลย
ฮะ
ถ้าไทยเหี่ยวแบบนี้นะ
ครับมันเหี่ยวเนี่ย
เหี่ยวแบบนี้เหมือนพุทราจีนครับ อืม
อันนี้ยังไม่น่าหวานนะ
ใช่ไหม
มันยังไม่จัด
คือกินต้องกินแบบ แบบความสมบูรณ์อ่ะ
ลอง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 ลูกใหม่ลูกที่ไม่เหี่ยว
อันนี้แบบไม่เหี่ยวนะอันนี้แบบไม่เหี่ยวนะครับ
กรอบไหม
กรอบหวานกว่า
ครับมันเหี่ยวแล้วครับ
อืม
ผมมันมันเหี่ยวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะมัน
แต่ข้อสำคัญอย่าไปกัดตรงๆนี้นะ
ฝาดเลย
ฝาดทันที
ลูกเดียวกันแต่กินไม่เหมือนกันฝาด
อืม ลูกเดียวกันนะกินไม่เหมือนกันนะครับ นี่ คนที่นี่ยังไม่มีใครรู้นะ ขนาดพี่
ไม่เคยมา
เขาอยู่ที่นี่นะ เขารู้จักกันสนิทกันเขาอยู่ที่นี่เขายังไม่รู้เลยว่ากินยังไงให้หวานกับฝาด <laughs> นะครับ
เวลาถึงหน้าหน้านี้ต้องทำมาเที่ยวมันได้ได้ได้ชิมได้กินหมดแหละ
นะครับสวนสายลุงนะครับ
มันก็เลี้ยงหลานด้วยมันก็ไม่ได้ไปไหนได้สิ
อืม ชุดหลังนี่จะลูกใหญ่ครับ แล้วก็ห่อทัน
กินกินกับต้นเออเด็ดมากับต้นเนี่ยสุดยอดแบบฟินอ่ะ
แต่รูปร่างมันก็จะติดฝาดเพราะว่าลูกมันยังไม่ไม่เต็มที่
ผมว่าต่อไปเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยเลยนะ
ลูกมันยังเขียวอยู่ยัง
อือหือ
กินไม่ได้ กินไปรูปร่างจะฝาด
เขาไปขายปลีกกันโลเท่าไหร่นะ
น่าจะสามร้อยนะครับประมาณสามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบสองร้อยอะไรแล้วแต่
นะครับ
เทศมันขายสองร้อยห้าสิบเนี่ย
อืม
อ่า
สองร้อยห้าสิบเลยนะ
เขา รับไปให้ให้
อันเนี้ยมัน
ทีแรกผมก็ขายสองร้อยห้าสิบ
ที่ว่ามันเหี่ยวๆอ่ะ
ก็ถามไปรับที่ไหนมาบอกไปรับ
ถ้าเหี่ยวนี่เหมือนที่ว่านะครับเหมือน
อันนี้มันกินไม่ได้มันมันคงเหี่ยวน้ำมันคง
เหมือนพุทราจีน
มันจะร่วงแล้วอ่ะมันถึงจะเป็นอย่างนี้น้ำเลี้ยงมันมาไม่ถึงแล้วมันก็เหี่ยว มันก็ร่วงครับ ร่วงขาผ้าอย่างนี้ปุ๊บเราก็แกะออกให้มันลงข้างล่าง
มีกี่ภูกี่พวงนะครับในต้นหนึ่ง
ต้นนึงก็สิบกว่าครับสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบยี่สิบครับ แต่ละต้น
อันนี้มันออกมาตามอะไรตามก้านนี้เลยใช่ไหม
ครับตามกาบมันเลยครับกาบกาบกาบใบกาบใบ
กาบ กาบกาบละอันเลยใช่ไหมครับ
กาบใบ
ยัง ใช่ใช่ไหมใช่ใช่แบบนี้ป่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ครับกาบใบ
แล้วทำไมอันนี้ไม่มีอ่ะ
อันนี้มันมันไม่มีแล้วครับเพราะมันต้องเว้นไปอีกประมาณสี่ห้ากาบปีที่แล้วมันออกนี่ครับ
อ๋อ
โหถ้ามันมีทุกกาบเลยก็
โอ้ไม่ไหวแล้วต้นรับไม่ไหว
ใช่
อ๋อคือ
ต้นนู้นนะยี่สิบเอ็ดกะยี่สิบเอ็ดช่อเนี่ยมันจะไม่มีที่อยู่แล้ว
คือกาบกับใบมันเหมือนกันเลยแต่แล้วแต่ว่า
เหมือนกัน ครับแล้วแต่จะออกตรงไหน
แล้วแต่ว่ามันจะไปออกกาบไหน
ใช่
อ๋อ มันอาจจะเป็นกาบเว้นกาบ
ครับ
เว้นสองกาบมันออกนะครับ
ครับ
ก็คือ กาบหรือกิ่งก้านเนี่ย มันอันเดียวกันเลย มันอันเดียวกันเลยเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันเลย เนี่ยธรรมชาติมันสร้างมาแบบ สร้างมาแบบมหัศจรรย์อ่ะ มันสามารถที่จะออกมาเป็นเป็นใบนะครับ แล้วก็
ทุกปีมันเป็นแมงคอมาตอมนะ
แล้วก็ออกมาเนี่ย ออกมาเป็นพวงแบบเนี้ย
ปีนี้ไม่ตอมผึ้งมาตอม
เนี่ยออกมาเป็นช่อแบบเนี้ย
อืม
นะครับเพื่อไว้ให้ได้กินได้เป็นผลนะครับ
เอาวางไว้ผึ้งเต็ม
ออกเป็นใบก็ออกเป็นผลในก้านในใน
มีผึ้งแล้วมันมีควันถึงแล้วมาตอ
ไม่เห็นมีครับ
กาบหรือในก้านที่เหมือนกันนะครับ
ไม่เห็นมีทุกปีเปิดไม่ได้เลยนะถ้าเปิดได้มาจะ
มันจะดีกว่าไหมมีผึ้งแล้ว
หวานมันหวานมันสุก
นี่ครับความความมหัศจรรย์ของอินทผลัม
ครับข้างบนมันสุกจัดเลยมันก็จะผึ้งจะมาตอม
นะครับ อินทผลัมนี่ของพันธุ์อะไรครับพี่
นี่บาฮีครับ
ประเทศอะไรอะ
เอ๊ะผมไม่ไม่รู้เลยตัวนี้ผมไม่
แต่ตะวันออกกลางเหมือนกันใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่นะ
มันมีกี่พันธุ์พี่พอรู้ไหม
โอ้โหเยอะครับ
เยอะนะ
ครับ
ตะวันออกกลางแล้วมันจะเป็นเขียวเขียวม่วงๆนั่นวะ
ประเทศไทยมันเอาเอาเข้ามา
ไอ้เขียวๆม่วงๆนั้นเขามันมันแห้งแล้วใช่ป่ะมัน
ดิบ
มันนะดิบใช่ไหม
เขียวเขียว
มันเคยกินเห็นแล้วมันเป็นที่เขากินมันหวานหวานเลยมันเหมือน
ผมก็ไม่เข้าใจนะ หวานแบบน้ำตาลเลยนะ อืม
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยเขาเอาไปแปรรูปอะไรได้ไหม
แล้วมันแห้งแล้ว
ได้ทำน้ำ ปั่นได้อยู่
โอ้โหน้ำปั่นขายแก้วเท่าไหร่เนี่ย
น้ำ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
น่าจะหลายตังค์นะเพราะว่า
ปีนั้นผมก็เคยไปขายอยู่
เพราะว่าไม่
เขาจะมาเอาไปเลยเท่าไหร่ก็หมดอ่ะ
ไปทำปั่น
ไปทำน้ำปั่นโรงงานปั่นน้ำปั่นเขามี
เพราะว่าไม่ไม่ถูกนะแพงนะ
ครับ
แพงนะโลประมาณไปขายปลีกอะ โลประมาณสองร้อยห้าสิบสามร้อยใช่ไหมครับ
สองร้อยสองร้อย
แต่ บอกให้เลยว่า คุ้มค่าน่ะ ความอร่อยคุ้มค่ามาก คุ้มค่ามากโลนึงก็ไม่ใช่น้อยๆก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
นี่นะครับ อินทผลัม
แปดกิโล คิดแปดกิโลคิดกิโล
ไม่ แปดโล
นี่มาเจอกับเจ้าของสวนตัวเป็นๆเลยนะครับ
ที่แรกผมเคยเคยขายสองร้อยห้าสิบอยู่ตอนแรกอะ
พวงแล้วก็จะเป็นพันแล้ว
ตอนสองร้อยสองร้อยห้าสิบนี่ขายพวงละพันแปดโลนี่พันสองพัน
ยกพวงนี้ประมาณเท่าไหร่
พวงนี้ประมาณแปดโลครับไม่ต่ำกว่าแปดโลแน่เลย
<laughs> นะ
พวงนี้
ไม่เกินสิบโลใช่ไหมพวง
ไม่น่าถึง โทรศัพท์สิบโลต้องใหญ่กว่านี้
อือฮึ
เพราะมันปีปีแล้วมีสิบโลสิบเอ็ดโลมีปีแล้วนี่เพราะว่ามันออกห่าง
อืม
ทลายมันจะกระจะกันมันจะใหญ่
แล้วมันก็จะอยู่ระดับเนี้ย แล้วสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อย
สูงจนเราจะต้องใช้บันไดไปตัด
ใช่ ใช่
นะครับ อันนี้ก็
มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยปีที่หกครับ
ต้นนี้กี่ปีครับพี่
ห้าปีกว่าเกือบหกปี
ฉีดยาฆ่าหญ้าไหม
ไม่
ก็เก็บผลผลิตมาแล้วประมาณสี่ครั้ง
แสลงไหม
ไม่รู้ผมไม่เคยฉีดเลย
อืม
ผมจะตัดหญ้าแล้วก็ดายตามกก
ยา อ๋อ หัวมันจะแสลงนะ
ถ้ากลัวมันแรง
แสดงว่าต้นเนี้ยผลผลิตเก็บมาแล้วสามครั้ง
สามครั้งสี่ครั้งนี้ละ
สี่ครั้งแล้วนะ เพราะว่าสามปีก็เก็บได้แล้วผลผลิต
ปีเดียวก็คุ้มค่าเลยมั้งปีเดียวคุ้มเลยมั้ง
แล้วรสชาติต่างกันไหมพี่ ระหว่าง ปีแรก การรสชาติหรือว่าเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
กี่ปีกี่ปีก็เหมือนกัน
ครับเหมือนกันเป็นเป็นเนื้อเยื่อจะเหมือนกัน
เนื้อนะครับ
ไม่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 เปลี่ยนไม่ไม่
ไม่ไม่มีเปลี่ยนมีแต่ว่ามันจะออกน้อยออกมาก
ครับไม่มีเปลี่ยน ครับมันจะอ่อนน้อยออกมากเท่านั้นเอง
นี่นะอิน
รสชาติไม่เปลี่ยนแน่
ไม่ต้องดูแลมากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
อ๋อไม่มีมาเหมือนกันเมื่อวานทอง
ส่วนนี้ก็ กี่ต้นนะ
ร้อยต้นครับ
ร้อยต้น
พร้อมต้นต้นตัวผู้
ต้นหนึ่งก็หลายพันบาทนะครับ เหมือนข้าวนาปีเลยนะ เราเปรียบเทียบนะ ปลูกข้าวนาปีก็ปลูกปลูกปาล์มต้นหนึ่ง ปาล์มไร่หนึ่ง
ใช่
ไอ้ปาล์มปาล์มหนึ่งต้น ข้าวหนึ่งไร่ ใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องได้เหนื่อยเหมือนหน้านะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เนี่ย
ใช่ไม่เหนื่อยเหมือนนา
ทำไปเรื่อยๆมีดายหญ้าแล้วก็ดายไปอยู่ก็อยู่อย่างเงี้ย
นะครับ นะเราก็เพียงแต่ได้วัชพืชอะไรพวกนี้ออกไปใช่ไหมค่อยดูแลแค่นั้นเอง
ตรงนี้อยู่ ครับ
แต่ผลผลิตอ่ะ ผมว่าน่าจะได้มากกว่าข้าวในหนึ่งไร่นะ ต่อต้น
ถ้าปีนี้ไม่มีโควิดนะผมขายมันเกือบหมดแล้วเนี่ยป่านนี้
นะครับ
ปีที่แล้วผมขายสิบกว่าวัน
โอ้
สิบห้าวันหมดเลยพอหลังๆเนี่ยเขาจองเขียนเขาเขียนติดกันเลย เพราะมันไม่มีโรคอะไรไปโอ้โหคนมาวันวันไม่เคยขาด
ร้อยต้นนี่ก็คือนาร้อยไร่อ่ะ
ครับ
อืม
อ่ะ
ใช่ไหมครับ เปรียบเทียบกันอย่างนั้นอ่ะ เปรียบเทียบผลผลิตอ่ะ
ปีที่แล้วมันห้าร้อยจัดอย่างเงี้ยห้าร้อยช่อเงี้ยผมขายได้ไปหกแสนนะ
นะ กี่ต้นนะ
ห้าห้าร้อยช่อเงี้ย
ห้าร้อยช่อหกแสน
ครับ
ต้นหนึ่งสิบห้าร้อยก็คือร้อยร้อยต้นนั่นแหละ ประมาณร้อยต้นใช่ป่ะ
แปดสิบต้นครับตัวเมีย
แปดสิบต้นหกแสน
สิบต้น ทีนี้กะโอ้โหจะได้เยอะ
ทำนาแปดสิบไร่พี่ยังไม่ได้หกแสนเลย
มาโควิดมาแย่เลย
ใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้ครับ
ใช่ไหม <laughs> แล้วแล้ว
แล้วมัน
ทุกวันนี้ไปเอาที่ที่นาที่ไหนแปดสิบไร่ ร้อยต้นนี่กี่ไร่อะ
แปดสิบต้นครับไอ้แปดสี่ไร่
เออ สี่ไร่แปดสิบต้นสี่ไร่
สี่ไร่ ร้อยต้นอ่ะสี่ไร่แต่เป็นตัวผู้ด้วยไง เป็น
ตัวผู้ไว้ไว้ทำอะไร
ก็เอาเกสรมาผสม
ให้แมลงผสมหรือเราผสมเอง
เราผสมเอง
อ๋อ
เราต้องผสมเอง
ตัวผู้ยี่สิบ
ตัวผู้สิบห้าต้นครับ
ตัวผู้สิบห้า
ตัวเมียแปดสิบห้าหรือมันตายไปสี่ต้นห้าต้น
โอ้โอ้มีตัวผู้ตัวเมียด้วย
โอ้รู้
ครับมีครับ
รู้เลยใช่ไหมรู้เลยใช่ไหม
นะครับ
รู้ครับเราแยกได้เลยถ้าเป็นเนื้อเยื่อปลูกไงก็ได้ตัวผู้เราจะปลูกไงก็ได้
อืม เอาแล้วเวลาผสมเกสรนะหรือตัดมันมา
อืม
ตัดมา
ตัดมา
ถ้าทานนี้เขายังไม่ออกก็เราก็เอา ดูดใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ได้อยู่เป็นเดือนๆเป็นปีนะ
อืม
เกสรมันนะ
เกสรมันเป็นยังไงนะ
อืม
เกสรเป็นผงๆขาวๆครับเป็นผง
ผง เออต้องรู้นะเนี่ย
เราก็มันมีที่บีบอยู่เพราะนั้นเราก็มัดลงก็บีบใส่ปุ๊บสองทีก็พอละ
อืม อืม
ผสมง่ายครับไม่ยาก
อืม
ดูรอบๆหน่อยหนึ่งนะครับ
ยากอีกทีคือตอนตอนแต่งลูก
ก็
ถ้าติดใหม่ๆนะลูกมันจะแน่นกลมเลย
เอามาฝากกันพอสมควรนะครับ พอดีว่าผ่านมาทางนี้ก็เลย พอจะรู้จักกันก็เลยให้พามาดูสวนอินทผลัมนะครับ เคยเห็นแต่ ที่เอามากินที่เขามากินแบบแห้งๆอ่ะอย่างนั้นอ่ะนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะครับก็เลยมาลองกินอินทผลัมสด ต้องมีเทคนิคและมีวิธีการกินอย่างที่ว่านะครับ ถ้ากินไม่เป็นหรือไม่ถูกวิธีนะครับฝาดเลยนะครับ ฝาดปนหวานนะครับ แต่ถ้ากินถูกวิธีนะครับ ไม่มีคำว่าฝาดเลยนะครับหวานล้วนๆนะครับหวานมาก นะฮะอินทผลัมนะครับ เนี่ย คือต้นปาล์มในจำนวนร้อยต้นเนี่ยน่าจะมีต้นตัวผู้เอาไว้ผสมเกสรเนี่ยประมาณสิบห้าต้นเห็น เจ้าของสวนบอกเมื่อกี้นะครับ ผลผลิตดีมากดีกว่าทำนานะครับ สวนทำเองเลยไม่จ้างลูกน้องเลยเหรอครับ
ไม่ได้จ้างครับ
ไม่จ้างเลยนะ นี่นะครับมาเนี่ยเพิ่งตัดมาใหม่ๆเลยนะ ลองชั่งให้ดูหน่อยไหมว่าไอ้อันนี้มันกี่กิโลอ่ะ เขาเรียกอะไรช่อหรือเรียกพวงหรืออะไรนะ
บางคนเขาก็เรียกช่อบางคนเขาก็เรียกจัน
เรียกอะไรนะ
ครับจัน
จัน
ครับ
อ๋อจันนะครับ หนึ่งจัน
ไม่เยอะ
หนึ่งจันกี่กิโลเนี่ย
นี่ประมาณสี่โลครับ
ประมาณสี่โลนะ เนี่ยสดสด
มันแตก
ติดใจติดใจ เรากินเป็นละ หวานสุดๆอื้อหือ มันจะเหมือนกับ พุทราจีนอะ แต่กรอบกว่า หวานกว่าอร่อยกว่าแน่นอน
ผลไม้สุขภาพเบาหวาน
มันสุกเนี่ยลองกินดู
กินได้ เออ
ไม่ใช่เน่านะ สุก
โอ้ยอย่างนี้มันก็ต้อง
ไหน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 
ที่เขาไปตากแห้งแล้วมัน
อ๋อแบบนี้เพิ่ง
ไม่เขาไม่ได้ตากหรอกมันอันนี้มันพันกิน
อ๋อ
โน่นถ้าตากแห้งแบบนู้นครับ
กินสด แบบนู้นพันที่ก็ตากแห้งพันกินสุก
นี่นี่
อันนี้มันสุกไงแบบนี้ลูกมันสุก
ไอ้พันตากแห้งเลยอีกอย่างนึงเหรอ
พันตากแห้ง
เหมือนกล้วยอ่ะ
แต่เราไม่ได้ตากแห้ง เก็บมาใหม่ๆไง
เนี่ยดำๆแบบนี้เหมือนกล้วยน้ำว้า
อืม มันกินคนละอย่าง
เหมือนกล้วยน้ำว้าไหนไหนพันธุ์ไหน
อันนี้ต้องแช่ช่องฟิตแช่ช่องฟิตแล้วออกมากินอ่ะไม่แข็งแล้วมันก็กินเหนียวหนึบๆอร่อย
ได้ไง ลมพัด
ไหนลองมาดูหน่อย
มันจะกินหนึบ ถ้าแช่ช่องฟิตนะ
คนละอย่าง
ปลูกที่นี่ปะ
มีอยู่ต้นนึง
มีอยู่ต้นหนึ่ง มันบังเอิญฟุกปะ
ใช่
อืม
ไม่ไม่ใช่ผมเพาะเม็ดมา
ลูกสาวซื้อมากินตอนมันท้องมันเพาะเม็ดมันขึ้นก็ขายเท่ากันนี่แหละ
อ๋อ ราคาเท่ากันไหม อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับเพราะ
พันอะไรนะ
ไอ้เล็บเล็บนัว
เล็บเล็บนวล
อ่าเล็บนัวกับเล็บนัวไม่รู้จักกันนะครับไป search Google ดูนะครับ
อ๋อเม็ดเม็ดทอดได้ใช่ไหม
เล็บนัว
อ่าทำเป็นตรงทำเป็นตรงนี้นะ
นี่
ก็ผมหกต้น
ลองกิน กินในนี่เหมือนกันกินขวางกัน
อย่างเงี้ยมาเป็นตัวเมียพอดี ก็เอาเก
ตรงนี้เหลือต้นมีต้นเดียวนะครับตอนนั้นเป็นตัวผู้
เกสรเกสรไปผสม
รสชาติเหมือนกล้วยน้ำว้า แต่ แต่การรส รสสัมผัสแล้วก็ texture มันเนี่ย มันก็คืออินทผลัมที่เรากินกันนั่นแหละครับ แต่ถ้ากินแบบสดๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่มันแก่ตามต้นเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับกล้วยน้ำว้าเลย ถ้าชอบยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Amazon Osaka นะครับวันนี้ ก็มาที่สวนอินทผลัมนะครับที่แถวแถวเพชรบูรณ์นี่นะครับก็ไม่ได้ไปที่ตลาดนัดเพราะช่วงนี้โควิดไม่ค่อยอยากจะไปตลาดนัดนะครับเป็นการเสี่ยงต่อแม่ค้าและพ่อค้าด้วยนะครับและตัวเราเองก็อาจจะเสี่ยงด้วยเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงในการทำรีวิว YouTube อาหาร ตลาดไปก่อนนะครับตอนนี้ก็มีเจออะไรตรงที่ แปลกใหม่ ที่น่าสนใจก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมยังไงขอกราบสวัสดีนะครับแล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับ Amazon Osaka นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ